เป็นไงบ้างคะถือว่าเป็นการรวมตัวเคยรวมตัวกันอย่างนี้มา
จริงๆผมไม่รู้เลยครับว่ามีใครบ้างตั้งแต่วันที่ไปถ่ายก็ถามเขาอ๋อมีใครบ้างก็มี7คนก็ดีใจที่ได้ร่วมงานกับทุกคนแล้วเพราะว่าเราก็รู้จัก
อ่า
Thomas คนเดียวนะครับผมก็เป็นคนบ้านเดียวกันก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากที่ได้เป็น7คนนะครับผมเป็น Friend of SEA Games ในวันนี้นะครับผมแล้วก็ได้เป็นเกียรติที่ เราได้ส่งเป็นกระบอกเสียงด้วยให้คนแบบเห็นมากขึ้นด้วยว่าแบบว่าก็จะมีซีเกมแล้วจัดที่ประเทศไทยแล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของไทยด้วยครับ
ตอนเด็กๆเคยคิดไหมคะ Pavel ว่าแบบว่าวันนี้เราจะได้มาเป็น Friend of SEA Games
เอาจริงๆไม่เคยคิดว่าจะได้มาอยู่ท่ามกลางคนหล่อ7คนขนาดนี้นะครับ ก็ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับ แล้วก็
Pavel ก็พูดถูกเกิน
พูดไปขับไป พูดไปขับไปนะฮะ
พี่ก็รับด้วยนะ
พูดไปครับรับหน่อยรับให้รับ
ก็เอาจริงรู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้เป็น Friend of SEA Games เพราะว่าเหมือนเป็นเราได้เป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่แล้วกันที่เหมือนจะคอยช่วยส่งกำลังใจให้กับ
ครับ
นักกีฬาทุกท่านแล้วก็แฟนคลับของเราเนี่ยก็จะมาช่วยแบบว่า support นะครับนักกีฬาทุกคนเลย
วีอะคะ
ครับ
โดยปกติคือดูอยู่แล้วป่ะคะดูซีเกมอยู่แล้วป่ะ
อยากมาได้ไหมตัวอย่าง
ดูบ้างครับผมก็ช่วงนี้อินมวยเป็นพิเศษครับ
นั่นแหละ
ใช่
เวลาลุ้นเชียร์นี่คืออยากไปเกาะติดขอบสนามของเขาบ้างไหมคะเวลา
อยากครับเพราะว่า feel ที่เราดูในจอทีวีอ่ะมันต่างจากการที่เราไปดูจริงๆมากๆมันก็จะเหมือนเรามีเพื่อนเชียร์ไปด้วยกันเนี่ยครับก็รู้สึกว่าอยากให้ทุกคนได้ไปติดขอบสนามไปด้วยกันครับก็จะได้อีก
ใช่
feel หนึ่ง
จะมีโอกาสนะคะที่จะแบบไปลุ้นข้างเวทีมวย
มันมีแน่นอนครับ
ครั้งนี้ถ้าคือว่าถ้าใครจะไปเชียร์มวยก็อาจจะเจอ
เจอได้ตามขอบเวทีเลย
ของเวทีเลย
แถวๆนั้นแหละครับ
มาละ
ครับตื่นเต้นมากเลยครับวันนี้เป็นครั้งแรกของผม ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งใน SEA Games 2025 ครับก็รู้สึกว่าแบบตอนที่ ผมได้รู้ข่าวว่าจะมีพี่ๆสุดหล่อทั้ง 6 คนนั้นนะมาเป็น Friends of SEA Games 2025 ด้วยผมก็เลยบอกตอบรับไปว่า
ยอด
yes ไป
ตอบว่าอะไรนะ
yes แน่นอนเลยครับ
เพราะว่าเราก็หล่อเหมือนกัน
ไม่
เออ
ต่อ
ครับก็แบบดีใจมากๆเลยครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับผมแล้วก็ อยากฝากพี่ๆทุกคนแบบเชียร์ กีฬาทุกกีฬาเลยครับไม่ว่าจะเป็นแบบกีฬาอะไรก็ตามแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับพวกเราจะทำหน้าที่ Friends of SEA Games 2025 ให้ดีที่สุดนะครับ
ส่วนตัวเราเชียร์ถ้าแบบต้องเลือกกีฬาสักหนึ่งประเภทอยากเชียร์เป็นอะไร
ประเภทเดียวเลยเหรอครับ
เออเลือกอันเดียว
ถ้าเชียร์นะครับตอนนี้ขอเชียร์เป็น โหเลือกไม่ถูกเลยครับเลือกยากเลย
เล่นหลายอย่างเล่นหลายอย่าง
ไม่ว่าเป็นวอลเลย์บอลหญิงไม่ก็ แบดมินตันครับเดี่ยว
ครั้งนี้จะไปแบบเชียร์ขอบสนามเราไหม
ถ้ามีโอกาสได้ไปก็จะดีมากๆเลยครับ
Mos เลยค่ะ
ผมนะครับ
ผมน่าจะเป็นคนที่ตื่นเต้นที่สุดเพราะว่าไม่เคยร่วมงานกับใครเลยก็ ก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆครับแล้วก็ได้เหมือนมารับประสบการณ์ใหม่ๆด้วยหวังว่าทุกคนจะเป็นกำลังใจให้ผมที่มาทำงานกับพี่ๆเขาด้วยแล้วก็
พอมาร่วมงานสึกนี่กับใครสุด
ผมเป็นน้องเป็นน้องเด็กเลย
รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกัน
ทุกคน
เรารุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกัน
อะไรนะ
นับเป็นน้องผมนับ
นี่ เรารุ่นเดียวกัน
เป็นน้องสุดแล้วกัน
ไม่ได้ไม่ได้หรอกน้องกว่า
ตอนนี้พอพี่เจตไปก็รุ่นเดียวกันหมดแล้ว
อ่าใช่
ใช่
ใช่ไหมพี่ซี
เจ็ดจามอยู่ละตามมา
ก็นั่นแหละครับ ก็ถือว่ามี ก็ได้มาทำงานแล้วก็ได้มาเพิ่มประสบการณ์ใหม่ๆในชีวิตเลยครับ แล้วก็เหมือนเราเห็นซีเกมตั้งแต่เด็กๆแล้ว ไม่คิดว่าจะต้องมาเป็น Friend of SEA Games ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอย่างในชีวิตที่ประสบความสำเร็จแล้วก็สำเร็จมากๆเป็นสิ่งที่เกินฝันมากๆ
อ่ะใครจะเป็นตัวแทนฝากอยากฝากสองภาษา
พี่ซีแล้วกันครับ
เราต้องเลือกสองคน ฝากอะไร
อ่ะได้หมดเลยได้หมดเลย
ภาษาโอเค we're English we're English
โอเคโอเคโอเค
อ่ะเราคนไทย
อ่ะงั้นพี่ตีมา
โอเคโอเคโอเค
โอเค
โอเคโอเค
งั้นพี่ตีฝากแฟนๆชาว
so you ภาษาไทย
โอเคภาษาไทย
ไทยไปเชียร์หน่อยค่ะ
ครับผมก็ ก่อนอื่นเลยก็ เป็นเกียรติมากที่ได้เป็น Friend of SEA Games นะครับผมแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับผมส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับนักกีฬาที่คุณชอบนะครับผมหรือว่ากีฬาที่คุณเชียร์นะครับผมยังไงก็อย่างที่บอกว่า เสียงของทุกคนเนี่ยมีค่าสำหรับนักกีฬามากครับผมอย่างที่บอกว่ากว่าจะได้เป็นนักกีฬาทีมชาติเขาต้องแบบว่าฝ่าฟันมาขนาดไหนผ่านแบบผ่านร้อนผ่านหนาวมาขนาดไหนก็อยากให้เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาทุกชนชาติเลยครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับผมสู้ๆ
ครับ
ไปค่ะ
อ่ะ
The me first, me first. Okay.
อ่ะ
We want to invite you guys to cheer us on SEA Games 2025. It is one of the most memorable experiences that you'll ever have in sports. And also, in every single cheer, it really impacts and also have a really, really profound meaning on us athletes. It gave us motivations, and also it is also a reward for your hard work and also your effort. So please cheer us on, and also let's make this year a most memorable year ever.
พูดแล้วหล่อมากเลยเนาะ พูดทั้งวันได้ไหมอยากนั่งฟัง
สุดยอด
เออ
หล่อมากหล่อมากหล่อเลย คุณคนหล่อคนต่อไปครับ
I don't think I need to speak anything because you conclude everything, right?
Almost, I guess.
Okay.
Yeah.
So basically, just invite everyone to come join us, support every athlete from every country from Southeast Asia, and they have been training for their goal of their life right now, and I hope everyone come to support and giving their support in this once in a lifetime opportunity. So yeah, hope to see you guys in SEA Games soon. Thank you.
โอเค
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะยินเสิร์ตหน่อยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ